ไปฝั่งนี้
กล่องสุ่มมาแล้วกล่องสุ่มมาแล้วหากระบอกหอดมากินนี่ เดี๋ยวเราสิมาลุ้นนำกันว่ามันมีอีหยังแน่ มันมีอีหยังมันเป็นอีหยังว่าซั่นซะ <laughs> เอ้าเจ้าบ่ ก็ติดดีแท้วะเอ้ยอย่าบังกล่องขอยดิล่ะ ก็ติดดีแท้เนาะ เน็ตไหนวะฉีกตรงไหนก่อนเนี่ย
อืม
เอ้ยทำไมมันติดแน่นจังเลย
โอ้ยรักมานี่มาเมียแกเองมา
บ่เขาแกะเองแกะไปเลยเนาะ
โอ้ยมันต้องกรีดตรงกลางตรงนี้ไอ้บ้า
ไอ้บ้า
ไม่
ไอ้บ้าเอ้ยไม่แล้วยังไงมันมีสามกล่องอ๋อ
อ๋อมันมีสามกล่องใช่ใช่ใช่
ว่าเขาทำกล่องเล็กๆเราสั่งกันสามกล่องนะเขาติดติดรวมกันเลย เฮ้ยเบาๆเพลง เขาขายสบู่มันก็ต้องเป็นสบู่อยู่แล้ว <laughs> โอ้ย ค่อยแบบ เสี่ยงโชคเนาะกระลินเพราะมันมวน ย่านี่เป็นแบบนี้เลยจ้า มันใกล้ไป มันเป็นแบบนี้กระบะยูเอ็มมันคือมากล่องเดียว แต่ก็จะแบบติดกันเลยเพราะว่ามันลงที่อยู่อันเดียวกัน อ่ะอันนี้ได้แล้วหนึ่งกล่อง เขาติดเขาติดด้วยกัน บอ เอาคุยเธอละหน่อย
เอาเดี๋ยวมันหมดเวลา
แอนแอนแอน ตุ๊บ นี่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขยับมั้ง
อันนี้หนึ่งกล่องมานี่ กล่องที่สองเอาแล้วกล่องที่สามมานี่จะเปิดอะไรก่อนเอาไว้ที่นิดอย่ากวน อันนี้สองกล่องแล้วต้องเปิดกล่องนี้ก่อนนะคะ
กล่องแรกกล่องแรกกล่องแรก
ไหนวะ เราต้องกรีดตรงนี้ก็ได้เนาะ
นั่นแหละกรีดไปเลยอืม
เราก็แพ็คของอยู่แต่ไม่ชำนาญการแกะไง แต่แพ็ค คัตเตอร์ก็ยาวไป
ระวังมือด้วย
คัตเตอร์ก็ยาวไป นั่นไงมันเป็นสบู่สต๊อก ว่าแล้วมันต้องเป็นสบู่ ก็เขาขายสบู่มันก็ต้องเป็นสบู่อันนี้
โอเค
สบู่ครับมันก้อนละร้อยห้าสิบเก้าบาทใช่ไหม
ใช่
เออแล้วกล่องอันนี้มันก็กล่องละร้อยห้าสิบเก้าบาทเนี่ย
อ่ะพอพอเปิดเปิดกล่องต่อไป
อ่ะพอ กล่องแรกนะอันนี้นะอันนี้กล่องของนะ นายอยากดูน้ำหนักนะน้ำหนักเท่ากันไหมถ้าเท่ากันก็คือต้องเป็นสบู่อีกแหละ
มันก็น้ำหนักเท่ากันนั่นแหละ
<laughs> เอ เฮาก็เล่นได้แต่ซ้ำนี่แหละแพงกว่าเฮาก็ บ่เล่นแล้วนั่น
นี่ก็สบู่นะจ๊ะ
<laughs> กล่องที่สองก็เป็นสบู่นะครับ อ้าวกล่องที่สามก็ต้องสบู่อีก <laughs> เขาขายสบู่อ่ะ ก็เขาอยากขายสบู่ไง เออ ถ้าให้เราเราซื้อเราก็ยังไม่ได้ซื้อเพราะเราใช้มีสบู่ที่เราใช้อยู่แล้วเราก็เลย เราก็ต้อง ครั้งแรกในชีวิตเลยนะที่เล่นกล่องสุ่มเนี่ย นั่นไง สบู่ สามกล่อง สบู่สามกล่องเลย สามกล่องเลยครับ จบ <laughs> จบคลิป